คันนี้นะ บ้านของเราในอีก 5 วันนี้ เราจะใช้ชีวิตอยู่กับRV คันนี้ 5 วัน 4 คืนครับ ยกหน้ายกหลังเนี่ย Marbel on RV in Japan เย้ ยาวครับ พบกันอีกแล้วกับช่องเกียนกระจุยแอดเวนเจอร์วันนี้มีทริปใหญ่ครับโอ้เห็นหลังคาอย่างนี้คุ้นๆไหม อยู่ที่ไหน
มาเบลอยู่ที่ไหน
อยู่ที่ไหน
ญี่ปุ่น
ยังค่ะ
ยังแอร์อะไร
อยู่สนามบิน
สนามบิน airport
airport นี่ สุวรรณภูมิแน่นอน หลังคาแบบนี้เป็นเอกลักษณ์มาก ทริปนี้เราจะไป เที่ยวกันอีกแล้วครับ วันนี้ก็จะไปญี่ปุ่นกันอีกแล้วนะ ครบรอบเกือบ1 ปีที่เราไปมา รอบนี้ก็จะเป็นทริปใหญ่วางแผนกันมาหลายเดือนมาก จะไปเที่ยวขับรถบ้านเที่ยวที่ญี่ปุ่นกันครับ เราจองรถบ้านไว้ทริปนี้ก็ถือว่าจะเป็น Marbel on RV in Japan เลยนะ ใช่ไหม RV in Japan ไหมไปไหม
ทำท่ายังไงบ้าง ทำท่ายังไงบ้างเร็ว
ก็เดี๋ยวคืนนี้เรารอขึ้นเครื่องครับ รอบเที่ยงคืนพรุ่งนี้เช้าถึง
ไหนทำท่าหัวใจยังไงเมื่อกี้
ญี่ปุ่นลงที่นาริตะเหมือนเดิมนะ ก็เดี๋ยวตามไปเที่ยวด้วยกันพรุ่งนี้เช้าเราลงญี่ปุ่นแล้วจะไปอะไรยังไงกันต่อ ตามไปเที่ยวด้วยกันครับ รับรองว่าสนุกแน่นอนสำหรับ Marbel on RV in Japan รอบนี้นะครับ ก็จะใช้ชีวิตขับรถบ้านเที่ยวญี่ปุ่นกัน เย้ รถบ้านแท้ๆเลยนะ คันบักใหญ่ ยิ่งกว่าใจอ่อนที่เมืองไทย ไปแล้วเดี๋ยวตามไปเที่ยวด้วยกันครับ แล้วเดี๋ยวขอตัดไปที่ญี่ปุ่นเลยละกัน landing เรียบร้อยแล้วครับ ออกมาจากเครื่องทางงวง ไป เดี๋ยวเราไปเข้าตม.แล้วก็รับกระเป๋า
อาเบลหนาว
โอ้ย ลงมาเครื่องมาปุ๊บก็หนาวเลยขนาดยังอยู่ในงวงนะเนี่ย ไป เครื่องบินจอดเต็มเลยครับ นาริตะ
อยากนั่งเครื่องบิน
ตอนนี้ก็เวลาญี่ปุ่น 8:30 8:30แล้วครับ ทำไมนะ
อยากนั่งเครื่องบิน
เอาไว้คราวหน้า
เอายาวเอาลำยาว
9:30ครับจะ 10 โมงแล้วผ่านตม.รับกระเป๋าออกมาเรียบร้อยแล้วครับเดี๋ยวเราซื้อตั๋วรถไฟเคนไซเข้าไปที่สถานี Ueno ครับ ได้มาแล้วตั๋วรถไฟเข้า Ueno ขบวนนี้นะแต่รอบถัดไปอันนี้รอบ 10:19 เราไปรอบ 10:33 รอขบวนถัดไปครับอีกไม่ถึง10 นาทีโรงแรมแล้วครับนี่ อัปป้า Ueno อากิตะ ที่เรารัก เหรอ มันถูก
แคบมาก
<laughs> ไปเอากระเป๋าเข้าไปฝากก่อนครับ
นี่ไปนอนรถบ้านเราไม่ต้องแบกของหลายวัน
เที่ยงพอดีครับไป เดี๋ยวเราไปกินมื้อเที่ยงกินเนื้อย่างกัน นี่เนื้อย่างฉ่ำๆเลยครับ มาเบลกินข้าวเปล่า เดี๋ยวกินราเมงสั่งราเมงให้มาเบลอยู่นี่ อันนี้ของผู้ใหญ่นี่มาม่า request มาเนื้อย่าง
มาทั้งทีต้องกินคราวที่แล้วมาไม่ได้กิน
จัดให้โอ้ยไฟลุกไฟลุก
เนื้อ อันนี้เป็นส่วนไหนไม่รู้อ่ะ เรียกว่าลอย แล้วก็ราดซอส soy sauce จะไม่เผ็ดมาก แต่ว่า soy sauce ก็เฉยๆ spicy อร่อยกว่าจานแรกที่สั่ง spicy เป็นวากิว spicy อร่อยกว่า ใครมาก็แนะนำวากิว spicy นุ่มมาก
นี่มอนเบล แบรนด์นี้ในเมืองไทยแพงนะน่าจะแบรนด์ของญี่ปุ่นครับเสื้อกันหนาวอ่ะน่าจะยังมีอยู่ขนเป็ดเดี๋ยวไปดูซื้อเพิ่มหน่อย นี่มีของเด็กด้วยมอนเบล ไปเดี๋ยวไปดูกันครับ ว่าจะได้เสื้อกันหนาวเพิ่มไหม จับมือพี่หมีดิ ถ่ายคลิปมาเบล เดี๋ยวจับเล็บหมีเล็บแหลมป่ะ เล็บหมีแหลมไหม นะ จับเล็บหมี มอนเบลครับ ทำร้านแคมปิ้งก็ต้องมาดูร้านแคมปิ้งหน่อย อะไรเนี่ยอวดของเล่นโอ้ ขึ้นมาชั้น3ของร้านมอนเบล ชั้น3จะเป็นอุปกรณ์แคมปิ้งเดี๋ยวพาไปดูมีอะไรขายบ้าง แต่แคมปิ้งเขาจะออกแนว trekking นะแนวเดินป่า เขาไปดูมอนเบลมาเรียบร้อยแล้วครับโอ้โหไม่ไหวแพงมาก ของไม่ได้มีอะไรเลยธรรมดามากเลย คุณภาพดีวัสดุดีแต่ราคาโหดมากแบบเสื้อกันหนาวขนเป็ดอย่างนี้ตัวหนึ่งก็ประมาณ 6,000 ถูกสุดแบบบางๆ 3,000 โอ้ไม่เอาไม่ซื้อเดี๋ยวไปดูซื้อในตลาดอเมโยโกะดีกว่าครับ เราไม่ได้ใส่บ่อยใช้แบบไอ้นี่ไม่ต้องแพงก็ได้
อเมโยโกะก็มีสวยๆเยอะ
มีอยู่หรอกแค่ไม่มีแบรนด์ไม่ซีเรียสแบรนด์อยู่แล้ว ตอนแรกตั้งใจมาซื้อ Uniqlo กับกูก็ดันไม่มีเขาเก็บคอลเลกชันหมดแล้ว อ่ะไม่เป็นไรมีอันไหนก็ซื้ออันนั้นให้มันมีใส่กันหนาวไว้ก่อน
นี่อารมณ์เหมือนมีร้านเบียร์ด้วยนะ
ไหนมันเบียร์ อ๋อมีขายสติไอ food truck มาขาย อาเบลหลับไปแล้วนี่ นอนน้อย แล้วก็นี่ก็2 โมง เวลาไทยก็เที่ยงได้เวลาหลับเขาแหละ ไป เดี๋ยวไปเดินหาเสื้อกันหนาวอะไรอีกนิดหน่อยแล้วก็ ไม่รู้ หาร้านหาห้างเดินเล่น ข้างนอกมันหนาวเนอะไปหาเดินในห้างดีกว่า
ลมมันเย็นมาก
เข้ามาที่ Ueno Station ครับ มาเดินเล่นดู หาขนมกินหน่อยดีกว่า ในนี้มีอะไรบ้าง เดี๋ยวลองเดินดู พักเหนื่อยครับ เข้ามาเดินเล่นในห้าง Ueno มารุอิ เป็นห้างเล็กๆ ขายพวกเครื่องสำอางเครื่องประดับ แล้วก็มีร้านขนมนิดหน่อย นี่สั่งมองบัง เกาลัดมากิน เป็นไอติมมองบัง อร่อย เกาลัดหอม แล้วก็ เขาจะให้ชามาด้วยแก้วหนึ่ง ชานี่กลิ่นแบบว่าเข้มข้นมาก แต่รสชาติก็ไม่แรงเท่าไหร่ แต่กลิ่นอะเข้มข้น อ่ะนั่งพักครับ เมื่อยขาง่วงนอนเวียนหัวด้วย เท่ากับว่าเมื่อคืนก็แทบไม่ได้นอนนั่นแหละ วันแรกของทริปก็เป็นแบบนี้ทุกที่แหละครับ เหนื่อย ไม่ได้นอนแล้วก็มาเที่ยวเลยทั้งวัน เดี๋ยวก็ ซื้อข้าวซื้ออะไรอาจจะกลับโรงแรมเร็วหน่อยครับ ไปพักผ่อนพรุ่งนี้ต้องขับรถไปนิโก้ กินขนมก่อน เบลยังไม่ตื่นเลยเดี๋ยวต้องปลุกแล้วนี่ หลับได้สักพักนึงใหญ่ๆกินสตรอเบอรี่ไหมคะ กินไหมสตรอเบอรี่อะป๊าซื้อมา กินไหม แล้วก็มีชีสเค้ก กับน้ำบลูเบอรี่ ไป เดี๋ยวไปซื้อข้าว
ออกไปร้านนี้
อะไร ร้านหนูหิน
มูมิน
อยู่ตรงไหน
มูมินช็อปน่าจะแถวๆนี้แหละ
อยู่ตรงไหน เดี๋ยวลองหาในแผนที่ดูก่อน
อาเราเห็นฮาริ
เห็นฮาริด้วยเหรอ
อยู่ในร้าน
พาไปดูแล้วฮาริ
อ๋อ แล้วมาเบลไม่เอาใช่ไหม
ไม่เอา
แวะมาซื้อข้าวเย็นครับ แต่ตอนนี้เพิ่งจะ4 โมงเอง นี่ สั่งไปแล้ว ร้านถูกข้าวหน้าเนื้อ ชื่อร้านมัตสึยะ นี่ที่เป็นโลโก้นี้นะ
ค่ะ
3 จุด สองชุด สองชุดโดนไป 870 เยนเอง ไม่ถึง1,000 เยน ได้สองอย่าง เดี๋ยวรอ take home เอากลับไปกินที่ห้องที่โรงแรมครับ เดี๋ยวจะถ่ายให้ดูว่า ข้าวเย็นไม่ถึง 1,000 เยนเนี่ย จะได้ปริมาณแล้วก็คุณภาพแบบไหนนะ นี่ได้มาแล้วข้าวสองกล่อง เดี๋ยวไปแกะให้ดูที่โรงแรมนะ พวกซอสเขาเป็นซองๆ ให้เราหยิบเองเลย มีซอสหลายอย่างนี่ แล้วก็สั่ง kids set ชุดเด็กจะมีของเล่นให้เด็กด้วย ทำเป็นร้านขายข้าวหน้าเนื้อ
เนี่ยมีตั้งหลายแบบ
ไป เดี๋ยวกลับไปเล่นที่โรงแรมนะ ถือไว้อย่าทำหล่นนะ กลับถึงห้องแล้วครับเอากระเป๋าขึ้นมาบนห้องข้าวก็ซื้อมาแล้ว เดี๋ยวเก็บของพักผ่อนด่วนถ้าไหวค่อยอาจจะลงไปเดินเล่นถ้าไม่ไหวก็ไม่ลงแล้ว ก็เหมือนเดิมครับห้องอัปป้า Ueno อากิตะ
อาป้าแคบเหมือนเดิม
แคบแคบดูดินี่ เข้ามานี่กระเป๋าดูกระภาพกระเป๋าแล้วก่อน กระเป๋ายังเกือบเข้าไม่ได้เมื่อกี้รถเข็นต้องพับ แล้วกระเป๋าก็ต้องเหมือนเดิมยัดเข้าไปเก็บใต้เตียง แล้วก็นี่นอน บิวกับมาเบลนอนข้างบนเดี๋ยว ผมปูพื้นนอนข้างล่างเหมือนเดิม ไม่งั้นเบียดนอนไม่ได้หรอก แต่ทีวีอย่างใหญ่ ห้องอย่างเล็กแต่ดูทีวี55 นิ้วจะใหญ่ไปไหนไม่เหมาะสมกับห้องเลย อ่ะเก็บของพักผ่อนนะครับเมื่อยขามากเลย เรามาดูข้าวเย็น ของ3คนนะ ในงบไม่เกิน 1,000 เยน800 กว่าเยนถูกมากร้านที่ ในกลุ่มเขาแนะนำกันมาครับนี่ชื่อร้านนี้นะมัตสึยะ นี่ชื่อร้านนี้นี่ มัตสึยะฟู้ดนี่ ก็จะได้ข้าวมา1กล่องอันนี้เราสั่งมากินด้วยกันเพราะว่าเด็กน่าจะกินไม่หมดนะ เป็น ข้าวหมูผัดข้าวหน้าหมูผัดกิมจิ แล้วก็นี่อันนี้ของเด็ก มีอะไรบ้างนี่อันนี้มันเป็นชุดเด็กนะมีมันบดแล้วก็มีเยลลี่อย่างนี้มาให้ สามอัน แล้วก็ข้างใต้มี ข้าว หน้าเนื้อกับไส้กรอกก็ ขนาดประมาณเด็กกินไม่หมดอ่ะผู้ใหญ่กิน ไม่คนที่กินไม่เยอะก็พอดีพอดีแล้วก็มีสารพัดซอสที่เขาให้หยิบ sweet sauce sesame sauce นี่ซอสงาแล้วก็ อันนี้อะไร vinegar sauce เนี่ยไอ เปรี้ยวๆมั้ง อันนี้ก็ new barbecue sauce ลองดูไม่รู้อะไรบ้างนี่ผงโรยข้าว อ๋อแล้วก็อันนี้ของเด็กมี น้ำผลไม้ให้1กล่อง แล้วก็มีของเล่นนี่ของเล่นอันนี้ ของเล่นชุดเด็ก โอ้เบลของเล่นเยอะเลยวันนี้ได้แต่ของเล่นเต็มไปหมดเลย อ่ะ เดี๋ยวเรากินข้าวกันดีกว่าตอนนี้ก็กี่โมงแล้วนี่ 4:30 เวลาญี่ปุ่น เหนื่อยครับกินข้าวนอนพักผ่อนดีกว่าปวดขาเดินไม่ไหวแล้ว 1 ทุ่มแล้วครับ นี่อาบน้ำเสร็จเรียบร้อยแล้วเดี๋ยวก็เตรียมตัวนอนแล้วเมื่อคืนไม่ค่อยได้นอนกันง่วงเมื่อกี้งีบไปพักหนึ่งแล้ว นี่ก็ ก่อนนอนครับส่งท้ายลองซื้อ อะไรนะชีสเค้กมาจากซูเปอร์มาร์เก็ตเดี๋ยวลองชิมดูดิ
เดี๋ยวมาเป่าผมก่อน
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
มานี่ก่อน ถอยกลับมาก่อน
บอกตอนไหนว่าให้มาเบลชิมเนี่ย
ถอยกลับมาก่อน
อร่อย
อุ้ยมาเบลไม่อร่อยอย่ากินเลย
ครีมมี่มาก คล้ายๆกับปีที่แล้วที่เราไปซื้อของฮอกไกโดอ่ะ เนื้อคล้ายกัน แต่อันนี้โรยเป็นแบบ เหมือนคันชี่ด้วย
กลับไป
อร่อย อ่ะชิมดู เดี๋ยวต้องกินนมด้วยนะเบลอ่ะ อร่อยไหม กินขนมเนี่ยอร่อยทุกอย่างแหละ สำหรับวันแรกของทริปครับ ก็ น่าจะประมาณนี้นะ ลาไปก่อน เดี๋ยวคืนนี้เข้านอนเร็วหน่อยพรุ่งนี้ ตอนเช้าถ้าตื่นเร็วเราจะไป เดินเล่นสวน Ueno ไปปั่นเรือเป็ด แก้มือคราวที่แล้วไม่ได้ปั่น
ไปดูซากุระด้วยซากุระเริ่มบานแล้ว
ซากุระ เขาบอกว่าซากุระที่สวน Ueno บานเยอะแล้ว เดี๋ยวพรุ่งนี้จะพาไปดูครับ สำหรับวันที่2ของทริปนะ วันนี้วันที่1ของทริปก็ลาไปก่อน แล้วเดี๋ยวพรุ่งนี้ตามไปเที่ยวกันต่อ จะ ไปรับรถบ้านด้วย พรุ่งนี้เราจะเข้าโหมด RV in Japan แล้ว
นอน บนรถบ้าน
ใช้ชีวิตบนรถบ้านเลยนะครับ
ท่ามกลางอุณหภูมิเลขต่ำกว่า 5 องศาแน่นอน จะรอดไหม
ก็ไปดูกันว่าจะเป็นยังไง สำหรับวันนี้ลาไปก่อนครับ บ๊ายบาย อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe ให้พวกเรา แล้วก็น้องใคร น้องอะไร น้องมาเบลด้วยนะ บ๊ายบาย ตามไปเที่ยวกันต่อพรุ่งนี้